มาพี่เนาะภาพสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ฝูสู่คนเนาะไม่ว่าสิอยู่ฟังไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศกัยินดีตอนรับภาสู่สองคำว่าเสน่ห์้อมาพบมาเจอกับคำว่าเมื่อนี้เนาะคำวานกับมาไทายบรรยากาศอยู่ทีบิกบบบ๊กซีรึเปล่าประนาณบิ๊กซีบางประก,รกอบเนาะพี่น้องเนาะ แต่ข่าวบาดมากฟังนี้แต่ว่าโบลุ่นเนาะว่าซื้อยังมีดดหมาดพอดีเอี่ยข่าวบาดกับสิเขาไปไทยข้างใตให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งเนาะฝากด้วเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสูตรสูตคนเนาะใครเห็นคลิปนี้เดี๋ยวก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ข่าวบาดจะทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวาข่าวบาดกับสิเขาไปข้างในเนาะนี่ เปิดทุกวันไปโฮกมู่ถึงสี่ถุ่มนาะพี่น้องเนาะไปยวะคำใบกับสิเขาไปข้างในจะถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องขัาเบิ้งเนาะทางเขาทางเขาฟังนี้ไปเอาหลอดวะเอาหลอดวะเอาลูกไปมังเพื่อมีแนวอจากไหนมาสองคนเนาะพี่น้องเนาะไป ทะเล่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆอยู่ข้างหน้าให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิงนะ่งเนาะครับผมนี่ออมาข้างในอีกแบบลอยเลยเนาะของขายทำบาดกามาครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิง่งเด้อนี่ จะจะเป็นแบบบิ๊กสีเนาะพี่น้องเนาะบิ๊กสี่องขายก็มีครบเบิ้ลคือกับถั่วดีอันเนี่ยหรอถั่วเรียนหมอนท่อเนาะพี่น้องเนาะกิโลก็สี่สิบเก้าว่ะถั่วเรียนหมอนท่อเนาะพี่น้องเนาะทำไปกับจีไทยไปได้เรื่อย พ่อแม่พี่น้องคะเบิ้งถ้ามีแนวซื้อท่าบาตกาสิซื้อเนาะถ้ามีกับบริสุทธ์หรือพี่น้องหรือมีแต่ถ่ายบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเคาเบิ่งเนาะมีอาหารทะเลกุ้งนาะพี่น้องเนาะห้าร้อยกิโลกรัมมันก็เป็นกุ้งเนาะกุ้งนี่เสมือ ปลาปลาเนี่ปลากระพุกบอพี่เนาะอ้ตัวใหญ่ขนาดด้วยตัวใหญ่ขนาดเดินปลากระพุเนอพี่เนาะหน่อยลาวก็เมียพี่เนาะเขมามาดิเด้ออันนี้กับไก่เนาะสะอาดดินะอยู่ได้หนีเนาะเพราะว่าคล้องฝึกกับชัดกล่องมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะมูสกุ๊ไก่ว่ะ ชีดมูชีดมูก่อัว <c oughs> อะไมูเนาะลอยสิบแปดเนาะปกติลอยลอยสิบเกานาะพี่น้างเนาะแต่โลตกโอ้ยบอกแลเข้ามากีไทยไปเรื่ยอยๆเนาะไอ่ฟแมีพี่นนองเฮาเป็อันนี้กับพวกมู โ้งมูนอน่อเนาะโค้งมันบ่มูทาม,มีอยู่วะีอยู่กได้่เยอะตอไปจักตอนหนึ่งแต่สันข้อมูเลยรอยเจ็ดสิบ ลดได้นี่ลดประมาณประมาณสองบาทอันนี้ก็ลดหลายบาทฮะ,ะเอาหรือพช่เอาหรือว่าจะเอากะดูไป,น,ปน,นี่วะดูกไปนี่แหละดีกว่าซี่คั่หมูปัาเสร็จกิโล ลอยแปดซิมหานะเอาจากสองเสีนบอกเท่าเสนหนึ่งชั้นหนึ่งทอบ่เชนหนึ่งบอกช้นหนึ่งทอด,นนเ,ดเลย่อดว่เนื่เอาสองเสนสองเสียน่นะหมูสามสาันี่ดหมูสามสัดเนี่บอกว่ มูสามสามมาสองมูเนาะมูด่วนๆเร็วพี่น้องเด้อนี่สินส่วนมูเนาะคนบาเนาะพี่น้องเนาะโอเคขาดได้แต่ละฮะโลหนึ่งบัวจางเอางอกที่มันได้อย่ามาดูนี่มันหลายแบไปเอาเดียวนะเส้นเดียวครับว่าอือ Nhàu tôi nhau tôi nhau cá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 i nó cái nhau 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 nó, นี่ก็เป็นหนังหนังหมูมันหมูสไลด์แบบหล่อไอ้หนุ่งเนาะกะขวางใหญ่คอณเห็นอยู่ที่เนาะไี่น้องเนาะหลานกันใหญ่เยอะเลยนี่ต้องรอนะสีไทยไปรอบๆให้พ่อแม่พี่น้องข้าเบิ้งเนาะ อันนี้อ,อเมริากับแพ็กนึงน่งอาบอ่ะหนึ่งอาบพิกายาง,งวัวออสเตเดียเนนือออสเตเลีย,ยเยยนี่ยมนจะ,ะ,ะ,ะทุกนะขอบคนนุะ kèm ngô ạ à. lên ngô ạ đây nhờ ngô à không không phải ngô ạ đây nhờ ngô nó nó nhờ ngô ạ nó, โซนี่กับเครื่องลืมนอพี่นาอเครื่องลืมนี่คคบ,บิดตุกยางเนาะนอฟี่เนาะเครื่องลืมเบบสองเบบสี่นามอัดหลอกอัดลมเนาะมันสม เขาก็มีนะเดีนน่น้อเขาเนาะมีเขาสารเขาสารแล้วก็เขามารีอีกนาะพี่น้องเนาะเรื่องคำาก้สิไรตู้คลิปแาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยว่าเอฟซีกันโมตุกูซูเพินเนาะที่เขามารับซูกดติดตามสองคำบาดมุมคิปให้คำบาดตามไปต้นจนจบแต่กับบอคาโฆษณาด้วยพี่น้องด้วยถ้าคลิปนี้คำบาดทำผิดพลาดก็ต่อขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องกันเบสตุกูซูเพินเนะาะคำบาดามาครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ สามาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องห้าเบิ่งเด้อไปที่เขาแม่ส้มเขียบเนี่ยเขาขอให้ทุกท่านมีสุขภาพุข่แข็งแข็งหนากายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปอย่าเจ็บอย่าจนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สุ้มความมุ่มมาดปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อคำบายก็สิได้จบคลิปไปแล้วก็สิกาพัมบาสบายดีแต่สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขูสู่คนเนาะ thank you